I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
หล่อๆมาดแมนแบบนี้ก็บอกอีหยังแน่พี่ ตั้งแต่เห็นเธอก็เพราะเจ็บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ทำงาน
อ๋อ
แฟนคลับน้องเบียร์
ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับน้องเบียร์
ฟังเลยนะ มีคนอยากเล่นน้ำ
มีคนอยากเล่นน้ำนะฮะ
อยากเล่นน้ำจังเลย
ค่ะ
พูดเองนะ
พอดีเลยครูเดี๋ยวเข้าฉากไอ้ข้างบ่อน้ำอ่ะ
โอ้
ตีทรงเลย
เลยคือมันเขซาน้ำซาซาได้นี่
อันนี้ของว่านะ
ได้ลงนี้
ต้องลงบอกล้างขี้งัวได้
ฉันจีกันก่อนห้ามโกรธ
ห้ามโกรธกันโอเคไหม
ฉันจีกันก่อน
เล่นอะไรห้ามโกรธโอเค
ก่อนห้ามโกรธ
ไม่เอาบ่อน้ำแบบนี้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่หรอก
ที่นี่มันพัทลุงนะ
ที่นี่มันพัทลุง
ที่นี่ภาคใต้
อย่าไปกาฬสินธุ์นะ
อย่าไปกาฬสินธุ์นะก็เอาดิ ไม่เป็นไรใช่ไหมพร้อมเสมอใช่ไหมเราพร้อมเสมอ
ที่นี่ภาคใต้นะครู
ที่นี่ภาคใต้นะ
คอนเสิร์ตงานนี้น่าจะเอาไอ้พวกนี้ไปด้วยเนาะไอ้
ไปหรอก
อากาศ
ต้องเจออะไรบ้าง
ผมรู้ว่าต้องเจออะไรบ้าง
ไม่ก็คืนนี้อ่ะครูอ่ะใช่ไหมอ่ะพี่บอย
ใช่
ก็คืนนี้อ่ะ
ไม่โกรธกันนะเมื่อคืน
ไม่โกรธกันนะครู
ไม่ได้
ไม่
อ้าวยังมีกันไม่ได้ดิพี่จอยโดนเมื่อคืนดูดิโดนทั้งชุดทั้งนั้นเลยดูพี่จอยพูดเลย
พี่จอย
ครูไม่ได้ลงเลยเมื่อคืน
ไม่ทุกคนเท่าเทียมกัน โน้
เอาสิ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ไม่หวงไหนไม่ เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยป๊อกเฟกอยู่กับใคร
ป๊อกเฟกมึงอยู่ฝั่งใคร
อยู่ฝั่งใคร นี่เราอยู่ฝั่งกำนันจอย
เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นบายจากใจเด็กตายคน เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นบายจากใจเด็กตายคน เป็น เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอนั้นบายจากใจเด็กใต้คน เป็นเด็กบ้านบ้านแต่ได้ใจไม่เคยหลอกใครให้เสียหลัก คอยถนอมฟูมฟังจะยอมทำทุกอย่างให้เธอ
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากัน I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ